ไปที่ชลบุรีกันหน่อยครับตำรวจนะครับได้ทำการบุกชาร์จนะครับนักท่องเที่ยวชาวตูนิเซียนะครับซึ่งมีการอาการคลั่งแล้วก็ถูกนะครับแม่คนไทยเนี่ยขโมยเงินนะครับโดยใช้นะครับขวดปากฉลามเนี่ยทำการจี้คอสาวบาเบียนะครับแล้วก็วิ่งไล่แทงชาวบ้านอาละวาดนะครับด่ากราดนะครับแล้วก็ให้ของลับก่อนที่จะถูกควบคุมตัวนะครับไปที่โรงพักครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจของท่องเที่ยวเมืองพัทยาพร้อมด้วยตำรวจของสภ.เมืองพัทยาครับได้นำกำลังตำรวจสายตรวจนะครับจำนวนกว่า 10 นายเนี่ยลงไปในพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณนะครับกลางซอยถนนวอลสตรีทนะครับพัทยาใต้ในตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานนะครับรักษาความปลอดภัยนะครับของเมืองพัทยาว่ามีชาวต่างชาติครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งและก็จับหญิงไทยเนี่ยเป็นตัวประกันแล้วก็ใช้ขวดปากฉลามเนี่ยแทงนะครับไล่แทงนะครับชาวบ้านอย่างบ้าคลั่งนะครับเนื่องจากพบว่าชายชาวต่างชาติก็คือสัญชาตินะครับตูนีเซียนะครับอายุเนี่ย 21 ปีอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ในมือเนี่ยถือขวดปากฉลามจับล็อกคอหญิงไทยนะครับแล้วก็พยายามที่จะพูดอะไรบางอย่างคาดว่านะครับเขาเนี่ยจะพูดว่าเธอเนี่ยได้ขโมยเงินฉันไปทำไมนะครับจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปทำการเจรจาก่อนที่ชาวตูนิเซียรายนี้นะครับจะยอมปล่อยตัวประกันก็คือหญิงไทยออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับในสถานบันเทิงในบริเวณย่านดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมนานกว่า1ชั่วโมงแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าสำหรับนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการเจรจานะครับนักท่องเที่ยวรายนี้ก็มีการด่าทอเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาและยังมีการชูนิ้วกลางใส่ให้นะครับสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการตัดสินใจบุกเข้าไปทำการชาร์จตัวนะครับจนกระทั่งสามารถควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุดก่อนที่จะควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับสอบถามนางสาวสุครับอายุ 44 ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านบาเบียนะครับในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าชาวตูนิเซียคนนี้นะครับรายนี้ได้เดินทางมากับหญิงไทยซึ่งทำงานที่บาเบียจากนั้นก็มีการพากันเนี่ยไปเล่นนะครับแทงพลูกันและก็มีการดื่มเบียร์ภายในร้านจนกระทั่งช่วงที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวนะครับก็ได้มีอาการอยู่ในลักษณะการมึนเมาและเริ่มจะโวยวายส่วนสาวไทยว่าอย่างนี้ครับว่าเธอเนี่ยได้ขโมยเงินนะครับแต่ว่าสาวไทยคนนั้นก็พยายามปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ขโมยเงินนะครับแล้วก็เกิดอาการจนกระทั่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้ขวดเนี่ยนะครับตีจนกระทั่งเป็นปากฉลามแล้วก็ไล่แทงคนใน บาร์เบียร์ทำให้คนในบาร์เบียร์เนี่ยนะครับต่างแตกตื่นวิ่งหนีตายนะครับก่อนที่จะจับตัวหญิงไทยเนี่ยเป็นตัวประกันนะครับและมีการข่มขู่ว่าถ้าเกิดใครเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะทำร้ายนะครับจนกระทั่งเธอเองต้องตัดสินใจครับโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทางด้านนางสาวแนนนะครับอายุ 34 ปีเล่าว่าอย่างนี้ครับว่ารู้จักกับนักท่องเที่ยวรายนี้นะครับบริเวณนะครับชายหาดพัทยาจากนั้นก็มีการชักชวนกันมาดื่มต่อกันที่บาร์เบียร์นะครับจนกระทั่งแม่เมาไม่ได้สติแล้วก็เลยล้วงเงินนะครับจ่ายค่าเบียร์ให้กับทางร้านไปซึ่งตอนนั้นน่ะล้วงไปเนี่ยในนั้นน่ะมีเงินสดอยู่ประมาณสัก500 บาทจู่ๆก็แม่มีการกล่าวหาว่าเธอเนี่ยมีการขโมยเงินนะครับสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าเมาสุรามีความประพฤตินะครับวุ่นวายและก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ข้างใน
เขาเสพอะไรมาพอรู้ไหม
ไม่ทราบเขาอยู่กับน้องผู้หญิงผมบ๊อบ
แต่เขามีอาการใช่ไหม
ที่แรกไม่มีอาการก็เต้นปกติเขาบอกว่าเงินเขาหายพอเงินหายเสร็จปุ๊บก็ค้นกระเป๋าน้องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
แต่เขาทำขวดแตกเขาจะไล่แทงคนหรือไง
และนี่จะช่วยโทรหาตำรวจจะแทงนี่แล้วก็จะแทงน้องผู้หญิงนี่ไม่รู้เรื่องด้วยนี่เป็นพลเมืองดีค่ะ
เหตุการณ์ก็คือได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวที่อยู่ใน
ได้รับแจ้ง
Walking ครับ ก็มีเหตุชาวต่างชาติ คลั่งอาละวาดก็ ไม่ทราบว่าเป็น
เพราะว่าเมาหรืออะไร
อาการคลุ้มคลั่งยาเสพติดหรือว่า จากสุรา ครับก็เลยเข้าไปตรวจสอบกัน
ควบคุมเหตุ
เข้าไปตรวจสอบควบคุมเหตุในที่เกิดเหตุก็เจอชาวต่างชาติคนนั้นแหละ ก็คือแบบว่ากำลังแบบเอาขวด
แต่ทำร้ายตัวเองทำร้าย
ปากฉลาม ล็อกคอผู้หญิงก่อนที่แรก
คนบริเวณนั้น
ล็อกคอผู้หญิงก่อนคือแบบเหมือนจับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นตัวประกันแล้วคราวนี้คือแบบว่า อาการเขาก็คลุ้มคลั่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วคุ้มข้างก็จะทำร้าย คนนักท่องเที่ยวบริเวณนั้น
แล้วก็ทำร้ายตัวเองมีการกรีดแขน แล้วก็ปาดที่คอ ตัวเองนะครับก็คือแต่ไม่เข้า แต่มันก็เป็นรอยแดงๆ แล้วคราวนี้ก็ เจรจาอยู่สักพักหนึ่งไม่เป็นผล ทางเจ้าหน้าที่เราก็เลย
แจ้ง
ชาร์จตัวเลย เข้าชาร์จตัวเลย
เบื้องต้นเขาทำร้ายคนอื่นเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับแล้วพังร้านไหม
ใช่ใช่
ใช่ร้านเขาเสียหายก็คือมีหลอดไฟที่ว่าเป็นไฟประดับหน้าร้านเขาว่าแตก
แต่
แล้วก็มีคนเข้ามายุ่ง วุ่นวายจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ มันก็จะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ยากขึ้นไปอีก
การปฏิบัติงานมัน ยากขึ้นไป
ใช่เพราะว่าต้องควบคุมทั้งผู้ก่อเหตุควบคุมทั้งคนที่ว่าเข้ามายุ่ง ครับประมาณนี้
แล้วหลังจากนั้นก็คือนำตัวส่งโรงพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ